ตอนนี้เรามาถึงระยองแล้วนะคะ สี่โมงครึ่ง แต่ข้างหน้าน่าจะมีเหตุการณ์เกิดไฟไหม้ควันคุ้งเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องดูว่ามันคืออะไร สวัสดีระยอง ระยองทำไมไฟไหม้ กระหน่ำขนาด โอ้ เหมือนจะเผาหรือปะ พ่อระวังหน้าข้างหน้ามี มีแบบ อันตราย อันตราย เปิดไฟ เปิดไฟ โอ้โห
มันเผา
อุ้ย โอ้มันเผาจริงๆ มันเผาอ่ะ
เผา
ยินดีต้อนรับ แหลมแม่พิมพ์
ไปกินอาหารเราเห็นพระอาทิตย์ตกดินเลยนะ
ใช่ เดี๋ยวเราไปนั่งกินข้าวกันนะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเที่ยวระยองแบบชิลๆกันนะคะ ทริปเนี้ยไม่ลุยไม่เร่ง ขับรถสบายๆ เหมาะกับการพักผ่อน เราออกจากกรุงเทพไม่เช้ามากนะคะ ขับมาเรื่อยๆ ไม่รีบ มาถึงระยองก็เย็นพอดีค่ะ ไม่ต้องรีบเที่ยว เพราะทริปเนี้ย
อยากรู้ดูดิ
ป้าจะเน้นพักผ่อนนะคะ อยากให้ทุกคนดูบรรยากาศรอบๆของแหลมแม่พิมพ์ไปด้วยกันนะ
เนี่ย หน้าอะไร
นิลมังกร
มานินนะ
ใช่ไหม ม้านิลมังกร
อันไหนข้างหน้าเอ้ยไม่ใช่ <laughs> สิงโต
สินั่นแหละ พ่อนี่ไงนางยักษ์ ใส่กับนางยักษ์ อุ้ยตรงนี้สวยว่ะ ตรงนี้สวยอ่ะ ดูดิสวยอ่ะ อันนี้สวยเนาะ
โอเคใกล้แล้ว สวยนะ หนึ่ง หนึ่งสอง
Welcome. Channel mode.
วสองวสอง สวยมาก
เขาบอกว่าเราเช่าเรือไปเที่ยวเกาะ มันนอกเกาะมันในเกาะกลางได้นะ แต่ไม่รู้ว่าเช่าตรงไหน ต้องติดต่อที่ไหนก็ไม่รู้ คิดว่าน่าจะแถวนี้แหละ
ตอนนี้เรามาแวะกินข้าวเย็นกันนะ ระหว่างรออาหารเราก็มาเดินเล่นตรงชายหาดแหลมแม่พิมพ์กันได้นะคะ ดูพระอาทิตย์ตก ฟังเสียงคลื่นทะเลกันนะคะ เนื่องจากกล้องป้าน่ะมีปัญหาจากทริปเต่าดำมา ทำให้ใช้งานยังไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ทริปนี้อาจจะมีการวอล์กแล้วเสียงหายนะคะทุกคน
เดี๋ยวเราจะไป ซื้อน้ำเก๊กฮวยกินกัน ยังไงอะ ถนนโล่งจังเว้ย รอบัตรรอบัตร
เรามานอนที่เมอร์เคียวระยองลมทะเลวิลล่าแอนด์รีสอร์ทกันนะคะ เราจะพาไปดูวิวชั้น สิบสอง กัน แล้วก็ตรงนี้จะมีลิฟต์ขึ้นไปอยู่ชั้น สิบสอง
ตรงนี้คือชายหาดแหลมแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็ที่นี่คือตึก ที่เรามานอน ข้างนอกก็คือมีสระน้ำสระว่ายน้ำ
กิน ได้จะกินไวน์
กินไวน์
นั่งนั่งก็ได้นะ
ไม่ได้ผมขยับครับ แต่ถ้าตัวนี้ก็จะลมเบากว่านี้นิดนึงเพราะว่าด้านนี้ก็จะมีลมมาจากทางนี้
อืม เอาไงกันอ่าเนี่ย
เนี่ย น้องไอ้เอ่ออาหารนี่สั่งเลยไหม
จะลองทุกตัวเลยไหมครับสามารถสั่งได้ทีเดียวทุกตัว
อ๋อเหรอ
ลองเลย
น้องเขาบอกว่าได้ทุกอย่างภายในสองชั่วโมง
ได้ครับผมสองชั่วโมงเลยครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อ่า
รวมอยู่ใน
ลองอย่างละหนึ่งเลยไหมครับ
รวมอยู่ในไอ้นั่น
รวมอยู่ในแปดร้อยแปดสิบ
อ๋อโอเคเอาเอา
ก็หัวหัวละ
ใช่ครับเป็นคิดราคาเป็นครับเป็น
แปดร้อย
เอาเอา
บุฟเฟ่ต์ครับสองชั่วโมง
ได้ได้งั้นเอาเลย
แล้วก็คุณลูกค้าเลือกเครื่องดื่มงั้นอาหารผมจัดให้เป็นอย่างละหนึ่งก่อนครับ
ได้
ได้ครับเดี๋ยวผมไปเคลียร์อาหาร
แล้วก็อันนี้เอา
ได้ครับรับ
ไม่จะวายแล้ว
วายสิ
เขามีแซงเกียร์ขาวกับแซงเกียร์แดง รับเป็นขาวหรือแดงดีครับ
แดงค่ะ
เป็นแดงนะ
อืม
ผู้ชายรับเป็นเป็นขาวเป็นขาวครับขาว
ก็เลย
ไปที่ลูกค้า คุ้มเหมือนกันนะ
เป็นบุฟเฟ่ต์สองชั่วโมงนะคะ เขาจะให้อ่าจับเวลาสองชั่วโมง ไป เขาจะให้จับเวลาสองชั่วโมง อ่ะตีเป็นสองทุ่ม สามทุ่มสี่ทุ่มสี่ทุ่มเราต้องกิน ต้องกินให้หมด ภายในสองชั่วโมง <laughs> โอ้ ไฟเอร้อยแอนซิ คือคนละชุด ไปตัดเซ็ต ว้าว อร่อย อร่อย แซลมอน
เป็นสไปซี่เฟชนัท ทีวีส
หมดยังเนี่ยชุดเนี้ย ชุดเนี้ยหมดยัง
มีกี่อย่าง
อืม
เท่าไหร่นะ
แปดร้อยสามสิบ ตรงนี้ลมเย็นเนาะ จริงๆเรานั่งตรงเนี้ยเนาะ
นี้ได้เลย
ชิลมากเลยอ่ะ เออไม่ชอบตรงนี้มากกว่าเนาะ ใช่มันจะหมดเวลาแล้วแหละ ข้างล่างสวย
สวยมากนะ
อืมสวยสวย ทุกคนเรานอนตึกนี้นะ
เดี๋ยวแว่นเลย
เรานอนตึกนี้นะชั้นสอง เออ แต่คือตอนเย็นนะนั่งตรงนู้นนะดูพระอาทิตย์
ใช่
ตอนเนี้ยคือดูแบบ ดูวิวแบบ โอ้สุดยอด
นะ
work กว่า
ลมเย็นนะ
ลมเย็นโอ้ยชิวๆสบายสบายตรงนี้เป็นบริเวณ ข้างหน้า ข้างล่าง กลางคืนก็สวยอีกแบบหนึ่งนะพ่อเนาะ
ก็ติดไฟ
ถ้าติดไฟมันก็เลยดูสวย อ้าว
น้องมืดเลย มองเห็นไหมน่ะ อ๋อครัวครัวอยู่ตรงนี้ นี่ไงครัวเอ้า อ๋ออะไรนะ เชฟเชฟยังอยู่เลยอะ เชฟยังทำงานอยู่เลยนึกคิดถึงบูมเลยเนาะ ดาวสวย ดาวสวยยังไงก็ไม่เท่าดอยอะเนาะ บนดอยดอยดาวดอยเต่าดาวสวยมากเลย นี่เขาไปเปิดเพลงด้วย
มีเพลงต้อนรับด้วย
เออ สวัสดีค่ะ ว้าวพ่อ สวยมาก
ตื่นเช้ามาอากาศสดใส เก็บกระเป๋าแล้วไปด้วยใจ ภูเขาทะเลหรือเมืองไกลทุกที่ไปกับเธอ เราพาเที่ยวไปทุกเส้นทางเสียงหัวเราะเติมเต็มทุกอย่างเมื่อไรที่ได้เดินข้างเธอสุขทุกที่ไม่มีเบื่อเลย
นั่งตรงนู้น
ถ่ายรูปเก็บไว้ ความทรงจำ แชร์ความฝัน มีอยู่ทุกประจำ เดินด้วยกัน ไม่กลัวเหนื่อยล้าเพราะการเดินทางคือความสุขจริงๆ
ข้างในเป็นบ้าน
เราพาเที่ยวไปทุกเส้นทางเสียงหัวเราะเติมเต็มทุกอย่างเมื่อไรที่ได้เดินข้างเธอสุขทุกที่ไม่มีเบื่อเลย
ว้า ว ทุกคนที่นี่เป็น ที่นั่งพัก
ทุกคนที่นี่เป็นคาเฟ่สไตล์บาหลีริมทะเล มีมุมถ่ายรูปหลายมุมมากๆให้ได้เลือกนะคะ ทั้งโซนบาร์น้ำ โซนรถบ้าน และก็โซนหาดทราย คาเฟ่นี้เขารวมอยู่กับร้านอาหารนะคะ ทำให้สามารถสั่งได้ทั้งเครื่องดื่มและอาหาร รวมทั้งม็อกเทล แล้วก็ค็อกเทลให้เลือกแบบหลากหลายเลยค่ะ ใครที่ชอบสายปาร์ตี้ที่นี่ก็คือตอบโจทย์ค่ะ ร้านนี้ชาวต่างชาติเขาจะเยอะนะคะ ยิ่งถ้ามาตอนเย็นๆน่ะ เราก็จะได้ดูพระอาทิตย์ตกด้วย แล้วตอนค่ำๆเขาก็จะมีการ แสดงกระบองไฟกัน และก็จะมีดนตรีสดด้วยนะคะ
ต้องไปฝั่งนี้ เนี่ยตรงนี้
เราพาเที่ยวไปทุกเส้นทางเสียงหัวเราะเติมเต็มทุกอย่างเมื่อไรที่ได้เดินข้างเธอสุขทุกทีไม่มีเบื่อเลย
อ่ะ เร็ ว ได้ยัง ได้ยัง
ถ่ายรูปเก็บไว้ ในความทรงจำ แชร์ความฝัน ใน YouTube ประจำ เดินด้วยกัน ไม่กลัวเหนื่อยล้าเพราะการเดินทางคือความสุขจริงๆ เราพาเที่ยวไปทุกเส้นทาง เสียงหัวเราะเติมเต็มทุกอย่าง เมื่อไรที่ได้เดินข้างเธอสุขทุกทีไม่มีเบื่อเลย
อันนี้คือผัดไทย ผัด โหเยอะมากเลยอ่ะ
อืม ไม่เคยกิน
เรากำลังจะเดินทางกลับกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อ ที่นี่อาหารอร่อย ไปค่ะทุกคน ตามกันไปเลย
เราพาเที่ยวไปทุกเส้นทาง เสียงหัวเราะเติมเต็มทุกอย่าง เมื่อไรที่ได้เดินข้างเธอ สุขทุกทีไม่มีเบื่อเลย ไม่เบื่อเลย
ขอจบทริปนี้ไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ตามดูจนจบ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ป้าเอ๋ด้วยนะคะ แล้วทริปหน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อ ต้องติดตามป้านะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย